สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ร้านถูกดีมีมาตรฐานครับ มาไม่ทันรถส่งของครับเมื่อกี้ขับมาถึงปากทางเห็นรถออกไปแล้วครับ วันนี้เรามาดูสินค้าที่มาครับ จากเมื่อวานใบสั่งสินค้าเท่าไหร่นะ สามร้อยยี่สิบเอ็ดเนาะ วันนี้มากี่รายการ
สองร้อย ประมาณเนี้ย
มาตัด มาตัดที่สองร้อยกว่าครับเนาะ แล้วก็สินค้าที่บอกเมื่อวานว่ามีสินค้ามาเรื่องของประเภทน้ำมันพืชครับ ได้มาแล้วครับผม จากที่ประมาณสิบห้าลังครับใบสั่งไปครับแต่มาอยู่ที่สองลังครับได้ทับทิมหนึ่งลัง มรกตหนึ่งลังครับ นี่ครับ สินค้าขาดตลาดแน่นอนครับเรื่องของประเภทน้ำมันพืชครับเนาะเป็นประเภทน้ำมัน ปาล์มน้ำมันอะไรนะฮะขาดทุกตัวครับผมเนาะได้มานิดเดียวครับเนี่ย ได้มามาเยอะครับแล้วสินค้าที่มาก็นี่ครับประเภทน้ำดื่ม อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับผม แล้วก็สินค้าที่มาแรงแซงทางโค้งครับมาแบบอลังการงานสร้างครับ เบียร์ลีโอครับ พวกเรามากี่ลัง หนึ่งหนึ่งเก้าสิบ สิบหกลังครับเฉพาะแต่เบียร์ลีโอครับมาสิบหกลังนะฮะ นี่ฮะมาเยอะมากเลยครับ สินค้าประเภท คาราบาวแดงไม่มาเนาะ โอ้นี่ฮะ เป็นไปได้ไงครับผมคาราบาวแดงไม่เข้าครับผม คาราบาวแดงที่จริงต้องเข้าทุก ทุกครั้งที่มาครับแต่วันนี้ไม่เข้าครับผมเนาะ คาราบาวแดงไม่เข้าครับ แล้วก็สินค้าประเภทกล่องครับนี่ฮะกล่องสีเขียวพวกเรามา สามสามเก้าสิบ สิบ หกลังครับถังสีเขียว กล่องสีเขียวสิบหกกล่องครับผมเนาะ แล้วก็มีกล่องสีเทาอีกกล่องน้อยฮะหนึ่งกล่องครับผม เห็นแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ชมครับว่าสินค้าอะไรมาบ้างอาจิ๊บนี่คืออะไร
ถุงถุงหิ้ว
ตรงนี้ที่เราต้องจ่ายใช่ไหม
ถุงหิ้ว
ทั้งหมดใช่ไหม
ถุงหิ้วน่ะ โร
การอะไรนะ
ถุงหิ้วน่ะโปรหนึ่งแถมหนึ่ง
อ๋อ ตรงนี้แยกมาไว้ครับเป็นถุงหิ้วที่เราเป็นของแบรนด์ถูกดีมาตรฐานครับที่เราต้องเป็นคนจ่ายเงินครับตรงนี้ฮะถุงหิ้ว แล้วก็สินค้าโปรหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งครับเราแยกมาอยู่ตรงนี้ครับผมเนาะ นี่ฮะลัง หนึ่งลังกันหนึ่งกล่องครับผม แล้วก็ด้านบนก็เป็นถุงหิ้วของพวกเราครับถุงที่จะใส่ อ่า เป็นถุงที่จะใส่ของให้กับลูกค้าครับผมเนี่ย เมื่อวานพวกเรายอดตกไปถึงได้แค่ เจ็ดพัน บาทครับวันนี้ไม่รู้จะไปถึงไหนครับ มาดูกันครับผมว่าว่าแต่วันนี้ได้ถึงกี่พันแล้วเนี่ย
สามพันสาม
โอ้ เที่ยงแล้วครับเพิ่งได้แค่สามพันสามครับ วันนี้น่าจะไม่แตะหมื่นแล้วครับผมดูไปแล้วน่าจะไม่ถึงครับผม ดูสถานการณ์แล้วเพราะว่าช่วงนี้เงียบเนาะ เงียบเงียบเชียบครับเนี่ยยิ่งตอนเที่ยงนี้ครับไม่มี คนเดินผ่านไม่มีคนเดินมาซื้อครับ ถือว่าเงียบจริงๆครับ สินค้าเพิ่งลงเสร็จเมื่อกี้ครับผมขับรถออกมาเข้ามาในปากทางเจอรถออกไปครับพนักงานเราก็เพิ่งลงเช็คสินค้าเรียบร้อยก็ยังต้องอ่ะ พัก กินข้าวกันก่อน แล้วค่อยๆมาลุยกันต่อครับผมเนาะ สินค้าเพชรลังไม่ยากครับเพราะว่าเราสามารถที่จะนับเป็นลังและจบได้ครับแต่ว่าเป็นกล่องนะครับสินค้าที่อยู่ในกล่องครับต้อง ต้องเอาออก ต้องเอาออกแล้วก็นับครับต้องนับเรียบร้อยแล้วก็เอาเข้ามาคืนนะครับ แล้วค่อยยกเข้ามาในร้านครับผม ของเราถือว่าสินค้าก็เยอะพอสมควรครับถ้าอยู่คนเดียวตาลายแน่นอนฮะ เหนื่อยแน่นอนครับผมเนี่ยการลงสินค้าครับ จิ๊บได้เอาใบลอกได้ยังลอกลาย
เอาแต่ฟรีอยู่แล้ว
และและสินค้าที่มาทุกครั้งของเราคือกาแฟเบอร์ดี้ครับ มาทุกครั้งครับเนาะกาแฟเบอร์ดี้เนี่ยมาทุกช็อตเลยครับผม นี่ฮะ ผมว่าเรื่องของสินค้าที่ อ่าบางบางตัวที่เราขายดีไม่มานะก็ทำให้เรายอดยอดหายจริงๆครับผมเนาะสมมติว่าถ้าเราขายตัวไหนตัวอย่างสมมติว่าถ้าเรามีสิทธิ์สั่งแล้วก็สั่งมาได้จริงอย่างสมมติว่าน้ำมันพืชพวกเราจะสั่งมาประมาณสิบ สิบลังหรือสิบห้าลังครับต่อหนึ่งหนึ่งหนึ่งครั้งครับ ถ้าเราสั่งมาแล้วก็มียอดขายตรงนี้ออกไปก็จะได้ยอดสูงขึ้นครับผมเนาะแต่ว่าของพวกเราที่เห็นเห็นครับมาก็มาสินค้าที่ เรายังมีอยู่และยังไม่และขายออกช้าครับสินค้าที่เราไม่ค่อยต้องการแต่มาครับเนาะ นี่ทำให้พวกเราขายของ แล้วก็ได้ยอดน้อยครับความต้องการไม่ไม่ตรงความต้องการของชุมชนพวกเราครับเนาะ นี่ แต่ก็มาอัปเดตครับ วันนี้ครับกับสินค้าที่มาลงครับมาดูกันแล้วครับว่าเลยพามาดูครับเมื่อวานที่เราคุยไปเรื่องของน้ำมันพืชครับที่ใบสั่งไปที่สิบห้าประมาณสิบห้าลังครับแต่มาแค่สองลังครับผมกับน้ำมันพืชของพวกเราครับเนาะ และมีคอมเมนต์จากเพื่อนๆ เอฟ ซี หรือคอมเมนต์จากร้านถูกดีมีมาตรฐานสาขาอื่นครับที่อยู่ที่อื่นครับก็เข้ามาดูช่องพวกเราแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาว่าเราได้เปลี่ยนรู้ก็ว่า ต้องการน้ำมันพืชเหมือนกันครับต้องการสินค้าตัวนี้เหมือนกัน แล้วก็สินค้าตัวน้ำมันพืชนี่ก็คือขาดเหมือนกันครับ เนี่ยบางท่านเขาท่านมีร้านเรามีสาขาหลายๆครับ partner เราเยอะแต่ว่าบาง partner เขาไม่ได้ทำ YouTube เหมือนพวกเราครับเนาะเขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้ออกมาคุยผ่านสื่อผ่าน YouTube เหมือนพวกเราครับแต่พวกเราได้ผ่านก็เลยเนาะ เลยสะท้อนให้เห็นครับเผื่อ เจ้าหน้าที่เนาะที่จริงเจ้าหน้าที่เขาอยากให้ขายครับทางถูกดีไม่มีใครไม่อยากให้สินค้าขายเพื่อจะได้ยอดหรอกครับแต่ว่าเขาไม่มีสินค้าที่จะให้เราครับเนาะอาจจะขาดตลาดอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มาคุยให้เห็นภาพครับว่าสินค้าช่วงนี้เป็นสินค้าตัวไหนที่ขาดครับเนาะ เป็นสินค้าประเภทไหนที่ขาดและเป็นสินค้าประเภทไหนที่อ่าเป็นความต้องการของชุมชนเป็นความต้องการของลูกค้าพวกเราครับก็เลยให้เห็นภาพกันครับแล้วก็เล่าออกมาผ่านสื่อผ่านช่อง YouTube ของพวกเราเนาะ ให้เพื่อนๆเข้ามาได้มาคอมเมนต์กัน เพื่อนๆเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับเนาะ อย่างคลิปที่แล้วก็มีพี่ๆครับ เอฟ ซี เราก็คอมเมนต์มาครับว่าสินค้าที่ต้องการคือน้ำมัน น้ำมันพืชครับน้ำมันทำกับข้าวนั่นแหละครับเนาะ น้ำมันพืชน้ำมันปาล์มอะไรฮะประมาณนั้นแหละฮะ สินค้าที่ขาดตลาดกันจริงๆครับผม แล้ว ช่วงนี้ก็น่าจะขายประมาณนี้ผมว่าน่าจะไม่หมื่นมั่งแตะหมื่นมั่งกันเนาะแล้วก็ไม่ถึงหมื่นมั่งครับก็ต้องรอดูช่วงที่เป็น ช่วงสิ้นเดือนครับสิ้นเดือนน่าจะสิ้นเดือนหรือต้นเดือนเนี่ยฮะประมาณนี้น่าจะยอดน่าจะเพิ่มเติมขึ้นเล็กๆน้อยครับเพราะว่าจะเป็นเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับเนาะที่เข้ามาช่วงนั้นครับ ก็น่าจะมียอดที่เข้าขึ้นมาแต่ว่า นี่นะครับประเภทสินค้าครับเราอยากกักตุนพวกนี้ฮะถ้ามีอยากน้ำมันพืชมานี่ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วอาทิตย์หน้าพวกเราก็จะมาอีกวันจันทร์ก็นะฮะ วันจันทร์ก็ใกล้สิ้นเดือนก็อาจจะ ไม่มีน้ำมันพืชครับจะให้ ชุมชนพวกเราได้มาเลือกซื้อเลือกหาครับเนาะได้ใช้บัตรรูดกันเนาะ นี่นะครับคือเหตุผลเหตุผลหนึ่งครับที่ทำให้พวกเรายอดไม่เยอะยอดได้ไม่เยอะเนาะ สินค้าที่มีความจำเป็นต่อครัวเรือนครับก็คือประเภทนี้นะฮะที่ทุกครัวเรือนต้องใช้คือน้ำมันพืชนะครับเนาะ แล้วก็เป็นสินค้าที่หมดเร็วหมดง่ายครับไม่เหมือนน้ำปลาครับกว่าจะหมดครับ นะฮะน้ำปลากว่าจะหมด การใช้น้ำปลากว่าจะหมดนี่ฮะแต่น้ำมันพืชนี่ใช้ทุกครัวเรือนแล้วก็ใช้หมดเร็วเนาะ นะฮะ วันนี้ก็มาอัปเดตบรรยากาศครับบรรยากาศที่สินค้ามาลงครับเนาะแล้วก็มาเล่าไปเรื่อยเปื่อยครับว่าสินค้าที่ต้องการมาแค่นี้ฮะเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเนาะให้กำลังใจพวกเรากับช่อง YouTube ธีรทรการค้าครับเนาะ ครับธีรทรพาร์ทเนอร์ธีรทรการค้าครับวันนี้ก็มาเล่าเหตุการณ์ วันที่สินค้าลงครับแล้วก็ช่วงเย็นก็จะขอถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งครับเพื่อที่จะลงให้เห็นภาพว่าบรรยากาศพวกเราเป็นยังไงแล้วก็การดำเนินการเช็คสินสต็อกของเราเป็นยังไงเช็คสินค้าเป็นยังไงเนาะ แล้วก็จะช่วงเย็นๆก็จะอัปเดตอีกรอบนึงว่าพวกเราขายได้เท่าไหร่ครับวันนี้เนาะวันนี้เพิ่งอัปเดตไปเมื่อกี้ช่วงเพิ่งถามน้องไปครับว่า พวกเราขายได้อยู่ที่ สามพันสามร้อย ครับจากหกโมงเช้ามาถึงเที่ยงกันเนาะ ก็ถือว่าถือว่าใช้ได้ครับ อันนี้น่าจะไม่แตะหมื่นแต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับเนาะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ